6 เรื่องต้องรู้อยู่กับ HIV ใช้ชีวิตอย่างไรฟังโปรบีเลยค่ะ ก็มีหลายท่านนะคะที่ติดต่อสอบถามบีมานะคะ ว่าถ้าเกิดรับเชื้อเข้ามาแล้วเนี่ยชีวิตจะยาวยืนยาวแค่ไหน เดี๋ยวจะตายเร็วหรือเปล่า แล้วมีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตยังไงบ้างอะไรอย่างนี้บีก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้นะคะ มาตอบคำถามนะคะ ว่าการที่รับเชื้อแล้วเนี่ยจริงๆแล้วทุกวันนี้นะคะ มีชีวิตยืนยาวเป็นปกติสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ได้เลยค่ะ มีเทคนิคมีเรื่องที่จะต้องรู้มาฝากค่ะ อย่างแรกก็คือ อันนี้คือสถิตินะคะ คือเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะคะ ชีวิต เดี๋ยวนะคะทำสีก่อน คือเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะคะ อายุเฉลี่ยนะคะ ตั้งแต่เมื่อสมัยปีคศ 2000 โน่นนะคะ ที่อายุเฉลี่ยของผู้ที่รับเชื้อ HIV แล้วจะอยู่ประมาณ 50 กว่าๆอย่างเงี้ย ก็จะเสียชีวิต แต่นั่นคือสมัยที่ แรกๆเลยนะคะ เราเนี่ยยังมียาที่ยังไม่มีประสิทธิภาพ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราแน่นอนทุกวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะคะ เราไม่สามารถกำจัด HIV ให้ออกไปจากตัวเราได้ แล้วก็ไม่มีวัคซีนที่จะป้องกันการติดเชื้อ HIV ด้วย แต่ทุกวันนี้เนี่ยเรามีพัฒนาการมีวิทยาการที่ดีมากนะคะ ที่ยาที่เรารับอยู่ทุกวันนี้ ยาที่เราผลิตอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมีคุณภาพสูงมากนะคะ สามารถที่จะควบคุมไวรัส HIV ในร่างกายของเราเนี่ย จนไม่สามารถที่จะมาทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยได้อีกต่อไปแล้วนะคะ จะดูว่าตั้งแต่ปีเนี่ยค่ะ แล้วชีวิตนะคะ หมายถึงว่า life span น่ะ คือเราสามารถจะมีชีวิตยืนยาวเท่าคนปกติเลย เมื่อปี 2012 เนี่ยเขาอายุกัน 70 กว่า ตอนนี้นะคะ ปี 2021 เนี่ยนะคะ อายุก็เป็น 80 กว่าแล้วนะคะ ผู้ที่รับเชื้อ HIV เนี่ย คนที่อายุยืนสุดเนี่ยถึง 100 ปีด้วยซ้ำมีนะคะ เป็นชาว อิสราเอลหรือไงเนี่ย บีเคย พูดไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราดูแลสุขภาพดี เราก็มีชีวิตยืนยาวเป็นปกติได้เลยค่ะ อันนี้ 6 ข้อนะคะ 6 เรื่องที่จะต้องรู้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราต้องทำเนี่ย แล้วเราต้องรู้ก็คือเรื่องยาค่ะ เรื่องยาต้านเนี่ยแหละ คืออันนี้อยากเน้นย้ำนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาไปรับยามาแล้วนะคะ พอทานแล้วก็เวียนศีรษะอาเจียนอะไรเงี้ยนะ เบื่ออาหาร พอรับยาแล้วมันมีผลข้างเคียงใช่ไหมคะ แล้วอยู่ๆก็แบบ ก็ไม่กินละ ไม่กินยาดีกว่าอะไรเงี้ย อันนั้นเป็นความคิดที่ผิดนะคะ อยากจะบอกว่า ยานี้นะคะอยู่ในร่างต้องควรนะคะควรจะอยู่ในร่างกายเราเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะยาส่วนมากที่คุณหมอให้ทานวันละครั้งเนี่ยนะคะมันจะอยู่ในตัวเราเนี่ย 24 ชั่วโมงพอมันครบเนี่ยเราก็ต้องทานเม็ดใหม่เข้าไปแล้วค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องทานตรงเวลาแล้วก็ทุกวันด้วยอย่าหยุดยาเองนะคะเพราะว่าการที่คุณหยุดยาไปนั่นน่ะ มันหมายความว่าเราเนี่ยไม่มีตัวควบคุมไวรัสค่ะไวรัส HIV เนี่ย ต้องมียาต้านตอนนี้นะคะต้องมียาต้านไปคุมไว้ค่ะไม่งั้นเขาจะแตกกระจายแพร่กระจายในตัวเรานะคะพอแพร่กระจายเยอะๆเราจะเจ็บจะป่วยเพราะว่าเขาจะมาทำลายภูมิคุ้มกันของเราค่ะการที่เราจะคุมไว้ไม่ให้เขาออกมาทำร้ายร่างกายเราเนี่ยนะคะก็คือการทานยาต้านให้ตรงเวลาทุกวันมียานี้อยู่ในตัวเรา 24 ชั่วโมงตลอดเวลาค่ะและเราควรที่จะ ให้ไวรัสนะคะ อยู่ในตอนนี้มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวโทษนะคะเปลี่ยนสีเอาเป็นสีเขียว นี่ค่ะ undetectable นะคะคำว่า undetectable หรือว่าภาษาไทยนะคะเราจะเรียกใช้คำว่าไม่พบเชื้อเวลาที่เราคุยกันนะคะบอกไปตรวจเลือดเนี่ยไปพบหมอเนี่ยนะคะตกลงเนี่ยไวรัสโหลดเป็นยังไงบ้างเขาบอกไม่พบเชื้อแล้วนะการคำว่า undetectable หรือไม่พบเชื้อแล้วเนี่ยนะคะคือมันไม่ได้หมายความว่ามันหายไปจากเรานะคะเรายังมีเขาอยู่แต่ว่ามันมีปริมาณน้อยมากคือต่ำกว่า40ตัว น้อยมากจนไม่สามารถที่จะแพร่แบบ ตรวจเจอนะคะคือจริงๆตรวจเจอแต่น้อยมากแล้วก็เป็นจำนวนที่ ไม่สามารถแพร่กระจายให้กับคนอื่นได้คือถ้าเกิดเราไปมีเพศสัมพันธ์นะคะกับคู่รักของเราโดยที่ไม่ได้ป้องกันน่ะ เราเนี่ยแทบจะไม่ได้แพร่เชื้อให้เขาเลยคือยาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากตอนนี้นะคะสามารถควบคุมไวรัสจนกระทั่งถึงแม้ว่าเรามีไวรัสอยู่ในตัวก็จะไม่ไปส่งผ่านไม่ไปติดไม่ทำให้คู่รักของเราติดนะคะถ้าเกิดเราดูแล จำนวนไวรัสโหลดของเราจนอยู่ในขั้น undetectable แล้วเราจะดูแลยังไงล่ะก็คือทานยาต้านให้ตรงเวลาทุกวันนั่นเองค่ะการทานยาต้านเนี่ยไวรัสนี่นะคะ ถ้าเป็นปกติแล้วนะหลังจากรับยานะ ประมาณ3เดือนถึง6เดือนนะคะ ไวรัสมันจะค่อยๆลดลงลดลงจนกระทั่งถึง undetectable นี้แล้วล่ะค่ะแล้วเราก็รักษาระยะ รักษาความ undetectable อันนี้นะคะไว้ต่อไปเรื่อยๆก็คือโดยการทานยานะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คือเราเหมือนการทานวิตามินเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ คือคนทั่วไปเนี่ยอย่างบีไม่ได้เป็นโรคป่วยอะไรบียังทานวิตามินทานอะไรทุกวันเลย การทานยาของคุณก็เหมือนกันนะคะ อย่างคนเป็นเบาหวานเป็นความดันอะไรเงี้ยเขาก็ทานยาทุกวันนะคะ การทานยาทุกวันเนี่ยก็เป็นเหมือนคนทั่วไปเลยไม่ได้ผิดปกติอะไรนะ อันนี้เปลี่ยนสีนิดนึง โอเค เขาบอกว่าคุณต้องรู้ว่าการรักษา HIV เนี่ยคือการรับยานะคะ แต่เราก็ไม่สามารถกำจัดเข้าไปได้นะ ค้านเคียวก็คือไม่ได้ รักษาให้แบบหายไปจาก การติดเชื้อนะ คือเรายังมีอยู่ แต่มันจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตยืนยาวนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดี เพราะว่าเราคุมเขาไว้ไวรัสไม่ออกมาทำลายภูมิคุ้มกันของเรา เราก็จะแข็งแรงนั่นเอง แล้วก็การที่เรารับยาเนี่ยนะคะ การที่เรารับยาสม่ำเสมอทุกวันเนี่ยนะคะ ยาเนี่ยมันก็จะไปควบคุมไม่ให้เรา เกิดโรคเอดส์ได้ หลายคนตกใจนึกว่าติดเชื้อ HIV แล้วจะต้องเป็นเอดส์เสียชีวิตเลย ไม่ใช่นะคะ การเป็นเอดส์นั่นคือขั้นสุดท้ายของการติดเชื้อ HIV แล้ว ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเรารู้เร็วนะคะ เรารับยาเร็วนะคะ ไม่มีใครเป็นเอดส์เสียชีวิตแล้วค่ะ เราจะรักษาได้ เราจะดูแลได้ ไม่ปล่อยไปจนถึงขั้นที่เป็นเอดส์นะคะ แล้วก็ยา HIV เนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถที่จะลดนะคะ ลดความเสี่ยงนะ ที่จะส่งผ่าน เชื้อนี้ไปให้ผู้อื่น ก็คือถ้าเกิดอยู่ในระดับ undetectable นะคะ คู่รักของเราเนี่ย ที่เรามีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ย ก็จะไม่ติดเชื้อจากเราแน่นอน อันนี้อีกเรื่องนึงอยากจะเตือนค่ะ หลายครั้งนะคะ ที่มีคำถามเหมือนกันบอกเดี๋ยวจะไม่อยู่ เดี๋ยวจะต้องไปธุระต่างจังหวัด เดี๋ยวจะต้องไปต่างประเทศ เดี๋ยวจะต้องเข้าไปเกณฑ์ทหาร เข้าไปอยู่ในเขตทหารอะไรแบบนี้ คือหรือไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่เราจะไม่ได้ไปหาหมอตามนัด ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเนี่ย เราควรจะรีบไปหาหมอนะคะ แล้วขอยาล่วงหน้าเลย ถ้าปกติเราจะได้รับเดือนละครั้งอันนี้เนี่ยแล้วเราจะไม่อยู่ 3 เดือนสมมติเราก็ต้องขอคุณหมอนะคะ 3 เดือนล่วงหน้าไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มียาทานสม่ำเสมอไม่มีการขาดช่วง เพราะว่าการขาดช่วงไม่ได้รับยานั่นหมายความว่าไวรัสเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะแพร่กระจายขยายตัวขึ้นมาในตัวเรา แล้วเขาจะดื้อยาด้วยค่ะ เขาจะดื้อยาตัวเดิมที่เราเคยทาน พอเรากลับมาทานใหม่นะคะ คุณหมอก็จะต้องหายาที่แรงขึ้นนะคะ ใช้ยาตัวเดิมไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าขาดยานะคะ เพราะว่าคุณหมอจะต้องเปลี่ยนยาให้เรื่อยๆ ถ้าคุณขาดยาบ่อยๆ ยาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกหน่อยเดี๋ยวจะไม่มียาให้ทานนะคะ โอเค อันนี้เรื่องที่2ที่จะต้องทราบก็คือว่าเราเนี่ย ไม่ควรจะรับเชื้อเพิ่มแล้วทั้ง HIV และเรื่องอื่นด้วย เวลาที่เรามีคือ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะมันไม่ใช่ติดได้แค่ HIV นะ มันมีโรคติดต่อทางการมีเพศสัมพันธ์ด้วย อย่างเช่นซิฟิลิสหนองในอะไรเป็นต้นนะคะ หรือ พวกเริมพวก อะไรงูสวัดอะไรพวกนั้นนะคะ คือโรคเหล่านี้มันเป็นโรคที่ติดต่อทางการมีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีเชื้อ มีรับ HIV อยู่แล้วเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันค่อนข้างแบบต่ำอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปรับเชื้อมาเพิ่มนะคะ เราก็จะป่วยหนักได้ ป้องกันนะคะ โดยการใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ อันนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่ค่อนข้างจะแบบหนักใจนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่หนักใจนิดนึง คือมันไม่ได้มีความผิดอะไรนะที่เราจะมีเพศสัมพันธ์ เพราะว่านั่นเป็นเรื่องปกติของมนุษยชาตินะคะ ที่การมีเพศสัมพันธ์ เพียงแต่ว่าเผอิญว่าเราเนี่ยมีโรคประจำตัวนะคะ เราก็อาจจะต้องแฟร์นะคะกับคู่รักของเราที่จะ บอกเขานะคะ ว่าเรามีเรื่องนี้อยู่ มันมีวิธีบอกได้ค่ะแบบเราจะหาวิธีบอกได้ถ้าเกิดเรารักกันและเราอยากจะอยู่ด้วยกันยืนยาวนะคะ แล้วเราก็ อาจจะแบบไม่อยากจะให้เขาเป็นนะคะ เราไปคุยกับคุณหมอก็ได้ด้วยนะ คุณหมอประจำตัวของเรานะคะ ชวนเขาไปตรวจ ชวนเขาไปคุย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมียาช่วยคู่ของเราด้วยนะคะ การที่เราจะอยู่กับคู่รักของเราที่เขาไม่ได้รับเชื้อนะ มันสามารถจะป้องกันได้ด้วยการใส่ถุงยางอนามัยเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ร่วมกับการรับยาค่ะ มันมียาทานเพื่อป้องกันที่ชื่อว่ายาเพรปด้วยนะคะ ยาเพรปเนี่ยคือเราทานสม่ำเสมอนะคะ ทานเหมือนยาคุมของผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทานต่อเนื่องไปเนี่ยนะคะ ก็สามารถจะป้องกันการรับเชื้อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีคู่นะคะ แล้วก็เราอยากจะอยู่กันยาวนานนะคะ เราก็ต้องคุยกันเรื่องการป้องกันตรงนี้ และถ้าวันหนึ่งเราอยากมีบุตรนะคะ เราก็สามารถมีบุตรได้ด้วย โดยการหยุด โดยการที่แบบไม่ใส่ถุงยางอนามัย แต่เรายังทานเพรปอยู่ การทานยาเพรปอยู่ แล้วก็ไม่ใช้ถุงยางอนามัยนะคะ แล้วฝ่ายที่มี HIV เนี่ย ไวรัสโหลดต่ำจนอยู่ในขั้น undetectable เนี่ย สามารถมีบุตรได้นะคะ เพราะว่าเชื้อก็จะไม่ส่งผ่านไปให้กับคู่ของคุณ แล้วคู่ของคุณก็สามารถตั้งท้องได้ แล้วก็ ไม่ติดไปถึงลูกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะคะ ครอบครัวนะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะที่ คู่สามีภรรยาคนนึงเนี่ยเป็น มีเชื้อนะคะ ภรรยาไม่มีแต่ว่าก็มีลูกที่ไม่มีเชื้อเลยนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ เรามีทางป้องกันนะคะ คุยกับคุณหมอได้ค่ะ ข้อ3นะคะ ข้อ3ที่ต้องรู้เรื่อง3ที่จะต้องรู้ก็คือว่า ให้คุณเข้าสังคมปกติได้นะคะ อย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ยแบบว่ามีโรคนั้นโรคนี้อยู่แล้วก็เลยแบบเก็บตัวโรคซึมเศร้าไม่อยากคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้เนี่ยมันไม่ได้ติดต่อโดยการพูดคุยกินข้าวด้วยกันกินน้ำด้วยกันขึ้นลิฟต์ตัวเดียวกัน กินแก้วน้ำแก้วเดียวกันยังไม่ติดเลย คือการติดเชื้อ HIV เนี่ยมันมีแค่การ มีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะ หรือใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน หรือติดจากแม่สู่ลูก เท่านี้เลยนะ ยุงกัดก็ไม่ติดกันนะคะ ยุงกัดเราแล้วก็ไปกัดเขาเนี่ยก็ไม่ติดไม่ส่งผ่านทางนี้ ทางน้ำลาย ทางกินข้าวด้วยกัน เข้าห้องน้ำห้องเดียวกัน ไม่ติดทางนี้เลย เพราะฉะนั้นเราเข้าสังคมได้เป็นปกตินะคะ พูดคุยกับใครได้เป็นปกติเลย แต่คุณอาจจะบอกเพื่อนสนิทใครสักคนนะคะ หรือ2คนที่สนิทจริงๆ แล้วก็คุณจะได้มี ที่ปรึกษาหารือที่ระบายนะคะ ที่คุยให้สบายใจได้อะไรแบบนี้ คือคุณไม่จำเป็นจะต้องบอกใครหลายๆคนนะคะ เพราะว่าสังคมถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดรับเพิ่มขึ้นนะ แต่ก็ยังมี ทั้งรับแล้วก็ไม่รับไง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะให้ เขามารู้สึกไม่ดีกับเรา แล้วเราก็รู้สึกไม่ดีด้วยนะคะ กับอาการต่างๆของคนอื่นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องบอกใครก็ได้ บอกเฉพาะคนที่จำเป็นจริงๆนะคะ แล้วก็มีเพื่อนแท้เพื่อนสนิทที่ไว้พูดคุยเรื่องนี้ ตรงนี้ก็ช่วยค่ะ มีสายด่วนเอดส์นะคะ คุณสามารถโทร 1663 ได้ฟรีนะคะ โทรไปเนี่ยก็ไปปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่อง เอดส์ เรื่อง HIV เรื่องอะไรอย่าง คือจริงๆเขาเรียกเอดส์เนี่ย คือจริงมันยังไม่ได้เป็นเอดส์นะ คือผู้รับเชื้อ HIV ก็คือไวรัสตัวนี้เนี่ยอยู่ในตัวเรานะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีไม่สบายใจ เราอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ย เราโทรสายด่วนเบอร์นี้ก็ได้นะคะ หรือโทรหาบีก็ได้นะ บีก็ สามารถที่จะคุยให้คำปรึกษาอะไรต่างๆได้นะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียว อย่าไม่ต้องคิดมากนะคะ เราอยู่ในสังคมได้เป็นปกติค่ะ โอเค เรื่องที่4ก็คือเรื่องการทำมาหากินนะคะ คือเราก็ต้องทำงานเนาะ พอเราแข็งแรงนะคะ คือบางคนอาจจะมารู้ตอนที่ป่วยใช่ไหม พอเราแล้วมันก็รักษาหายนะ คนที่ป่วยเพราะว่า cd4 ตก เพิ่งมารู้ว่าตัวเองรับเชื้อ HIV เนี่ย บางทีป่วยมากๆเข้าโรงพยาบาล แต่ว่าการแพทย์สมัยนี้เนี่ยสามารถที่จะรักษาจนเราเนี่ยแข็งแรงออกมาเป็นปกติได้นะคะ แล้วเราก็จะกลับไปทำงาน เราก็จะไปหางานทำอะไรก็ตาม ก็ให้หางานที่นะคะ ที่เรามีเวลาที่จะทานยาตามเวลาได้ แล้วก็มีเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ คือโรคนี้เนี่ย คือนอนน้อยไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันมันจะตก การนอนพักผ่อนมากๆเนี่ย มันถึงจะช่วยให้เพิ่มภูมิขึ้น ถ้าคุณทำงานที่ทำให้คุณนอนน้อยเนี่ย ก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องภูมิต้านทานเกี่ยวกับ cd4 ของคุณนะคะ เรื่องยาก็ขาดไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่างานบางอย่างงานนะคะ ที่จะทำให้การทานยาของคุณมีอุปสรรคเนี่ย คุณก็อาจจะต้องลองพิจารณาใหม่นะคะ ว่าเราจะทำงานอะไรดีนะคะ เรื่องที่5ค่ะ เรื่องที่5นี่ก็คือ อันนี้ก็สำคัญอีกเรื่องนึงนะคะ คือพบแพทย์ตามนัดค่ะ คือการรับยามานะ แล้วก็ทานสม่ำเสมอ ทานสม่ำเสมออย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ไปหาหมอแล้ว มียาพอแล้ว ไม่ไปหาหมอ หาขอแต่ยา ขอแต่ยาไม่คุยกับหมอ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่เราไปพบแพทย์เนี่ย คุณหมอจะตรวจเลือดเราด้วย จะต้องตรวจอะไรบ้าง ก็จะต้องตรวจไวรัสโหลดของเราค่ะ ไวรัสโหลดของเราเนี่ยควรจะต้องต่ำ ควรจะต้องน้อยกว่า 40 ตัว ควรจะเป็น undetectable ถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่า ไปตรวจแล้วเกิดยังมีจำนวนหนึ่งอยู่อย่างเงี้ย คุณหมอเขาจะได้รู้ว่า อ๋อ ยาเนี่ยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพพอ ยาสูตรนี้อาจจะไม่ดีพอ คุณหมออาจจะปรับสูตรให้ หรือ การรับยาของคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องมีผลข้างเคียงนะคะ ทานข้าวไม่ได้ อาเจียนปวดหัวอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คุณก็ควรจะไปพบแพทย์ อย่าหยุดยาเองนะคะ อย่างที่บอกว่าหยุดยาไม่ได้ไป ปรึกษาแพทย์นะคะ คุณแพทย์คุณหมอเขาก็จะปรับยาให้นะ เราอาจจะได้ยาสูตรใหม่มาที่ทำให้เราไม่มีอาการต่างๆเหล่านั้น ที่แพทย์จะต้องตรวจอีกก็คือว่า ตัว cd4 ตัว cd4 ของเราก็คือภูมิต้านทานนะคะ ว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่น่าพอใจไหม คือคนปกติเนี่ยควรจะประมาณ 500 ขึ้นไป แต่ผู้รับเชื้อส่วนมากก็จะต่ำกว่า 500 คราวนี้ถ้าต่ำกว่ามากๆ ต่ำกว่าเป็น 200 หรือ 100 หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดโรคฉวยโอกาสได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการตรวจเลือดเช็คเรื่องภูมิต้านทานเรื่องไวรัสโหลดอย่างนี้เป็นประจำ พร้อมกับปรึกษาคุณหมอนะ นี่ค่ะ การพบแพทย์เนี่ยนะคะ เป็นการป้องกันการเกิดโรคฉวยโอกาส ซึ่งบางทีถ้าเราห่างหมอเกินไปเนี่ยนะคะ แล้วเราอาจจะลืมทานยาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีการแพร่เชื้อแตกตัวขึ้นมาในตัวเราแล้วเกิดภูมิคุ้มกันตก เราอาจจะติดเชื้อโน่นนี่นั่นได้ง่าย เช่นอาจจะมีตุ่มขึ้นที่ผิว มีลิ้น มีราที่ลิ้นนะคะ มีเกิด ปอดอักเสบ มีไข้อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอย่าลืมว่าจะต้องทานยาทุกวันนะคะ มาหาหมอสม่ำเสมอ แล้วก็ต้อง เทสเลือดนะคะ ต้องไปเทสเลือดว่ามีไวรัสโหลดเท่าไหร่ CD4 เท่าไหร่ มีโรคอื่นไหม เพราะว่าบางทีเนี่ยต้องมาตรวจตับด้วยนะคะ ตรวจตับตรวจไต เนื่องจากการรับยาสม่ำเสมอเนี่ยมันก็มีผลต่อตับต่อไตด้วยเช่นกัน ก็อาจจะมาตรวจเรื่องเบาหวาน เรื่องหัวใจ เรื่องโรคอื่นๆด้วยนะคะ และถ้าเรามีผลข้างเคียงจากการทานยา ก็ต้องมาคุยกับคุณหมอค่ะนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย อันนี้ก็มาดูนะคะ ก็อันนี้เขาทำไว้รวมไว้ให้ดูหมดเลยนะว่าการอยู่กับ HIV เนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตที่มีสุขภาพแข็งแรงได้นะคะ ที่เพิ่มเติมนะ จากที่คุยมาก่อนหน้านั้น 4-5 ข้อแล้วเนี่ยนะ ก็คือเราควรจะต้องออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันนะ ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่สูบบุหรี่ ไม่เสพยาแล้วนะคะ อันนี้แล้วก็เรื่องแอลกอฮอล์ค่ะ ของดเลยนะคะ ที่บีติ๊กมาทั้งหมด 4 ข้อนี้นะคะ เพิ่มเติมมาเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่จะช่วยเพิ่ม CD4 ให้คุณค่ะ เราสามารถเพิ่ม CD4 ได้ด้วยการออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารดีมีประโยชน์นะคะ แล้วก็งดพวกสูบบุหรี่ พวก แอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ คุณก็สามารถที่จะมีชีวิต ยืนยาวสุขภาพแข็งแรงได้ อันนี้ก็เป็นยืนยันอีกทีนะคะ ที่เขาก็รณรงค์กันนะว่าจะมี อยู่กับ HIV อย่างมีสุขภาพดีต้องทำยังไงบ้าง ก็ต้องทานยานะคะ แล้วก็ต้องคุยกับคุณหมอเป็นประจำ ปรึกษาหารือนะคะ ไปตรวจเลือดเป็นประจำ ไวรัสโหลดเป็นยังไง CD4 เป็นยังไง ทานอาหารดีมีประโยชน์ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็อาจจะต้อง คุยนะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ เกี่ยวกับเรื่อง เพื่อนนะคะ อยากจะมีคู่คิด อยากมีคนที่แบบปรึกษาหารือนะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นคู่รักของเรา หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทของเราก็ได้นะคะ คราวนี้ก็มาเรื่องที่6ค่ะ เรื่องที่6ก็คือ เพิ่มภูมิคุ้มกันเรานะคะ ต้องเพิ่ม CD4 ค่ะ คือยาต้านไวรัสทำหน้าที่คุมไวรัส แต่ไม่ได้ช่วยเพิ่ม CD4 การเพิ่ม CD4 เนี่ยต้องดูแลตัวเองอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ต้องทานอาหารดี ตอนนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่าอดนอนที่บอกว่าหางานทำที่แบบต้องมีเวลานอนให้เพียงพอนะบีมีลูกค้านะคะ ท่านหนึ่งนะ เขาเป็นคนขับรถ บรรทุกนะ แล้วบางทีเนี่ยก็ต้องขับกลางคืนส่งกะอะไรแบบนี้นะคะ เขานอนน้อย CD4 เขาตกลงมากเลยค่ะ บีก็ต้องแนะนำให้เขาทานอย่างอื่นเพิ่มเนาะ แล้วก็การออกกำลังกายนี่ก็จะเป็นการเพิ่ม CD4 ที่ดีมากๆ บีมี ลูกค้านะคะ และคนที่รู้จักนะ ที่รับเชื้อ HIV นะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ CD4 ขึ้นดีมากๆเลยค่ะ และบีก็มีตัวช่วย ตัวช่วยของบีเนี่ยนะคะ ก็คือสารสกัดธรรมชาตินะ ไม่มีสารเคมีนะ สารสกัดธรรมชาติแบบคุณภาพสูง เป็นแบบเจลนะคะ เป็นแบบเจล แล้วก็ใช้วิธีมันเป็นซองสูงประมาณคืบหนึ่งเนี่ยนะคะ เด็ดจุกแล้วก็ดูดเลยตามภาพนี้นะ เด็ดจุกออกแล้วก็ดูดเลย นี้เพิ่มภูมิต้านทาน แล้วแถมช่วยบำรุงไตนะ คุมน้ำตาลสำหรับผู้ที่รับยานานๆ ก็อาจจะมีผลต่อไตได้ เพราะฉะนั้นทานตัวนี้ก็จะไปช่วยบำรุงไตด้วยเช่นกัน สารสกัดนี้เนี่ยนะคะ ได้รับอย.ถูกต้องนะ นำเข้าจากอเมริกา 100% นะคะ เพิ่มภูมิต้านทาน บำรุงตับบำรุงไตเนี่ยนะคะ นำเข้าเมืองไทยมา 14 ปีแล้ว 14 ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะ เขาช่วยวิจัยให้นะ ว่าแบบเจลเนี่ยนะ เห็นผลเร็ว เห็นผลเร็วนะคะ ให้นักกีฬาทีมชาติทาน แล้วก็จากมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ก็วิจัยให้ว่าแบบเจลเนี่ยดูดซึมเร็วกว่าแบบเม็ดนะคะ อันนี้ก็เมโยคลินิกที่อเมริกาก็ทำงานวิจัยให้ว่าแบบเจลเนี่ยดูดซึมเร็วกว่าแบบเม็ดเช่นเดียวกัน 5 เท่านะคะ นี่คือผลของการรับ สารแบบเจลที่ชื่ออูมิเมื่อกี้นะคะ เพื่อเพิ่ม CD4 นะ CD4 ก็เริ่มทานเนี่ยนะคะ เมื่อปี 56 นะคะ จาก 388 เนี่ย ก็เป็นเพิ่มเป็น 500 กว่าเลยนะคะ ในปี 58 นะคะ คือก็ทานต่อเนื่องไปอย่างเงี้ย CD4 ก็เกิน 500 ได้นะ ถ้าทานตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ล่าสุด อันนี้ก็คือ ลูกค้าของบีผู้หญิงนะคะ ล่าสุดคนนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ ดูแลตัวเองออกกำลังกายนะ ทานอาหารดีมีประโยชน์ไม่เครียดนะ นั่งสมาธิสวดมนต์นะ แล้วก็ทำงานเป็นปกตินะ เธอเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะ ค่า CD4 เนี่ยนะคะ เพิ่มจาก 359 เป็น 436 นะ ทานไป 1 เดือนนะคะ อันนี้ก็คือผล เจลอูมิเนี่ยนะคะทานง่ายรสชาติอร่อยนะแล้วก็ทานได้ทุกคนในครอบครัวนะคะทุกเพศทุกวัย บีบอกราคาพิเศษเลยเนาะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะก็ถ้าเกิดจะ CD4 ต่ำกว่า 300 แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวนะคะเกี่ยวกับเรื่องผิวมีตุ่มมีแผลเรื้อรังเริ่มมีราอะไรอย่างนี้นะคะเริ่มคันอะไรแบบนี้ก็ทานเจล2ตัวนี้นะคะจากราคา 8,900 ตอนนี้เนี่ยเหลือแบบโอน 6,500 เองแล้วก็เก็บปลายทาง 6,700 นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณ CD4 ต่ำกว่านั้นนะต่ำกว่า 200 นะก็อาจจะมีฝ้าที่ลิ้นก็คือมีเชื้อราแหละน้ำหนักลดนะคะติดเชื้อง่ายอาจจะเริ่มมีปอดอักเสบมีไข้อะไรอย่างนี้นะคะก็ทาน คู่นี้เลยอูมิอาจจะต้องทานวันละ2ซองแล้วนะคะจากราคาปกติ 9,800 นะคะก็ลดเหลือ 6,900 นะคะแล้วเก็บปลายทาง 7,100 อันนี้ถ้าเกิดคุณสนใจอยากได้รับข้อมูลเพิ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลสุขภาพของผู้รับเชื้อนะคะหรือการทานเจลอาหารเสริมแบบสกัดธรรมชาติคุณภาพสูงอูมินี้นะคะก็ติดต่อ Line B ได้นะคะ ID เครื่องหมาย @gelhappy นะคะหรือสแกน QR code ที่อยู่ด้านล่างนี้ก็จะมาเป็น LINE ของ B นะคะแล้วก็ B ก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะยินดีค่ะถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้ B นะคะแล้วก็กด Subscribe YouTube ให้ B ด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย